ตัวนี้มันก็คือมันกำลังมาตั้งตาดี
ตอนแรกลืมกดถ่ายวิดีโอ โอ้ย
สั่งเตี้ยเลยเอาใส่สั่งมึง เป็นหาโลหรอกมั้ง
จะโต
มา มาหกมา หกแค่ เออ
เมาเรื่องหา
หกแค่ หกมาอยู่
ไฟเขายิงดิแม่นอน
นั่น นั่น
6 โลอยู่
เป๊ะ บวกคุณแล้วเนี่ยขยับหัวอีกก็ได้
เรื่องหัว
ขยับหัวไปทั้งหมดอีก
มันก็มีเลือด
ซ้ำต่าง
สู้ไหวนี่
ปึ๊บปึ๊บ
ว่างว่างว่าง
ปล่อย
หากลัว
มันเดิม
มันเดิน
สูดไปอีก
บ่ได้เป็นหก
บ่
สูดไปอีกพี่เลย
ต้องเอามาทางหน้า เออ
เอามามึง หกกลัวอยู่ละครับพออยู่
หกพอดีตีไปหกหนึ่งละ
แม่แกไปโซบ
ไปยี่สุก
หกประมาณหกหน่อยๆนิดเดียว
6 ขีด 2 ขีด
แน่นะขีดหนึ่งสอง
นี่
6 โลครึ่ง 6 โล 4
โอ้ 64พุ่นตัวนี้
เกินอยู่เกินอยู่
64พุ่นแหละ
โล 4
สั่งไปหน่อย
เราสั่งปลาตองมันเปิด ปลาตองนี่มันโล โอ้โลบวก
เป็นน้ำมันกินแน่นั่นเป๊ะ
อันนี้โลบวก
ตีหัวกับมันเลย
7 ขีด
หัวมันต้มแซ่บเลย
อยากใส่จาน
รถมาจากคนละไว้จอดราศีหัวใจ
บ่ดึงอันนั้นเศร้าที่ตัวดู
มันถึงอีหยังเกาะ
ว่อง
ถึงมองโอ้ยอยากเห็นมองเลยเนาะมองมันสิ เฮ้ยใช่นะ
ฮะ
ใช่นะกลับเลยเด้อทางกดเลยล่ะ โอ้ย กันใหญ่เนาะ
เอามาทางพี่ติดอ่ะทางพี่เขามา
ชัดวะ
ชาจูมันเขา เออ เห็นแล้ว เห็นแล้ว
เป็นไงเนาะ
ผมเบิ่งมองลุงอยู่แล้วนั่นน่ะแนมเบิ่งกระสอบนั่นบ่แม่นกระสอบหยังที่เบิ่งทุกกระสอบ
อันนี้ก็เก็บสองไปเลย
เอาโฮมแน่ติดหรอ หาปลาใหญ่กินปลาน้อยเนี่ย
นับคนที่กะได้หนึ่งไง
น้องพี่เขาคู่เลยเด้อ หิวข้าว
แม่นแม่ มาฮอดก็ล่วงไปเลย ก็ว่าให้น้องเอามองลงไปอีก
ลงไปแล้วบ่บอก ไปแนมไปทาง หาคนเที่ยวทางเขาก็เอาตัว
คนหา เบิ่งคนหากินปลาน้อยไง
คนหากินปลาน้อย คนหากินปลาน้อย คนบ่ได้หากินปลาใหญ่